ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้กระผม ได้มายืนอยู่ที่บ้านหุบเมย ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับ เขื่อน ขุนด่านปราการชลของจังหวัดนครนายกนะครับ และที่มายืนอยู่นี้นะครับก็เป็น อาจจะกล่าวว่าเป็นแปลงปลูกผักที่ทันสมัยมากแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบแปลงนี้อยู่ก็คือคุณกฤษณพันธ์นะครับว่าในสภาพพื้นที่นะฮะซึ่งค่อนข้างจะโอบล้อมด้วยป่าและก็มี
สวัสดีครับ
ทิวเขา นะฮะติดอยู่กับใกล้เขาใหญ่ด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
สามารถใช้พื้นที่ซึ่งกล่าวได้ว่าไม่เคยปลูกผักมาก่อนเลยนะมาทำการปลูกผักก็เป็นผักที่เรียกว่าถ้าไบโอฟาร์มนี่ถ้าแปลงง่ายก็คือการเกษตรชีวภาพ
ใช่ครับ
นะหรือว่าฟาร์ม นะครับชีวภาพก็ว่าได้นะครับก็อยากจะให้คุณกฤษณพันธ์และคุณนุ้ยได้เล่าให้ฟังนะครับถึงจุดเริ่มต้นและก็จนถึงการออกมาเป็นผักที่อยู่ใน โรงเรือนที่ทันสมัยมีระบบการปลูกผักและก็ปลูกผักซึ่งเรียกว่าเป็นผักที่มี ราคาสูงมากนะฮะสำหรับผู้บริโภคครับเชิญคุณนุ้ยเลยครับ
ที่ดินแปลงเนี้ยเดิมเนี่ยติดอยู่กับเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะ แล้วก็จะมี
เขาใหญ่
เขาใหญ่
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นหุบนะที่เขาเรียกว่าหุบเมยนะฮะ
หุบเมย
ครับเมยแปลว่ากระทิงในเขตนี้ครับ
ครับ อ๋อครับผมครับ
ความชื้นในหุบเนี่ยจะสูงมากแล้วก็ลม
ครับ
ไม่ค่อยมี นะฮะ
ใช่ใช่
แต่นี่ พอเข้ามาปุ๊บ ในบริเวณเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นไม้ผลถ้าบอกว่าเรามาปลูกแบบนั้นก็จะไปซ้ำกับชาวบ้านแล้วโครงการคงไปไม่รอดนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
คงตลาดใช่ใช่
เพราะเราแข่งกับชาวบ้านไม่ได้ ครับ
ก็เลยมาคิดว่าเอางั้นเราก็ต้องคงต้อง ทำอะไรที่มัน แตกต่าง
ครับ
แล้วก็ให้อยู่รอดได้ด้วยเพื่อที่จะ
ครับ
ให้มีคนมาอยู่ประจำที่แล้วก็
ครับ
รักษาพื้นที่ให้เราได้ ก็เลยเกิดโครงการเรื่อง
ปลูกผักขึ้นมานะครับ
ปลูกผักขึ้นมานะ
แล้วก็แนวคิดการปลูกผักเนี่ยนะมีวิธีการคิดยังไงแล้วก็วิธีการปรับยังไงบ้างครับ
ก็ เราตั้งใจตอนแรกเลยคือจะทำเป็นผักอินทรีย์
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้พอมาลงผักอินทรีย์ปุ๊บพอเริ่มมองในรายละเอียดของ concept ของอินทรีย์ในบ้านเราผมมองอีกแบบหนึ่งผมมองในแง่ของผู้บริโภคว่าผู้บริโภคได้บริโภคสารที่ เป็นผักปลอดสารพิษด้วยแล้วก็เป็นอินทรีย์จริงๆด้วย
ครับ ก็เลยกลายมาเป็นว่าด้วยสภาพแวดล้อมนะครับและก็สภาพดินฟ้าอากาศนะครับและก็เป็นอยู่ในเขตที่ร้อนเนี่ยจึงคิดว่าจะทำเนี่ยนะก็ต้องทำในโรงเรือน
ใช่ใช่
นะครับและก็จะต้องมีการดำเนินการโดยที่ว่าจะเข้าไปสู่อินทรีย์ไม่ได้เพราะเงื่อนไขอย่างที่ว่านะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็ทำให้มาเป็นการน่าจะเป็นการปลูกผักคือไร้สารก็ได้ นะครับ
เดี๋ยว
แล้วทำไมเลือกผัก เพราะวันนี้ผักที่ปลูกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นผักที่สมมาตรจะนำเข้าจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าปลูกในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเนี่ยนะอากาศร้อนชื้นเนี่ยนะครับซึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยแต่ถ้าเราดูสภาพผักต่างๆการเจริญเติบโตดีมากเลยการสร้างโรงเรือนนี้นะครับเราใช้
ครับ
รูปแบบจากที่ไหนครับ
อันนี้เป็นโนว์ฮาวของเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่ว่าตัวโรงเรือนเนี่ยมาจากอินเดีย
อ๋อฮะ อ๋อครับ
น็อกดาวน์มาจากอินเดียนะฮะ
และประการที่สองครับระบบการวางแปลนนี่นะครับ คุณนุ้ยนะครับได้กำหนดอย่างไรบ้างครับหนึ่งการเลือกพืชที่ปลูกนะครับ แล้วก็ที่สองก็คือที่ความยาวของแปลงนะครับการที่สามก็การใช้ปัจจัย ที่คุณนุ้ยเน้นนักเน้นหนานะครับว่าเราต้องการให้เป็นผักอินทรีย์
ครับ
หรือว่าผักไร้สารเนี่ยมันก็ต้องใช้พวกออร์แกนิกใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะใช่
คุณนุ้ยลองอธิบายเลยครับว่าการแปลงยังไงวิธีการให้น้ำนะครับวิธีการให้ปุ๋ยแล้วก็การปรับปรุงดิน
คือ ครับคือตัว
ดินที่นี่มันแย่มากใช่ไหมฮะมันเลือกดินก่อนนะ
ใช่ดินที่นี่เป็นดินนาเก่าแล้วก็ทิ้งไว้โอ้20
ครับ
กว่าปีแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับครับ
นะ แล้วก็จะมีพวกวัวพวกควายอะไรมาเดินเหยียบย่ำจนแน่นมาหมดเลย
ครับดินแน่นมากนะ
นะฮะแล้วก็ตัวสภาพดินเนี่ยเขาเดิมด้านเลยฮะไม่ฟูอย่างนี้นะตอนนี้จะเริ่มฟูขึ้นบ้างแล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้ก็
ฮะจะเริ่มฟูแล้ว
ร่วนซุยนะฮะ นะครับ
<laughs> นะฮะจากฮะ
นี่ใช้เวลากี่ปีกันเนี่ย
<laughs> ก็นี่ตั้งแต่ มีนาปีที่แล้วนะฮะเริ่มที่เราเริ่มปลูกเนี่ยครับแต่ว่าเราจะมีการเอาอินทรีย์วัตถุเนี่ยกลับเข้ามา
อ๋อเลยฮะแล้วก็ ครับ ครับ
ตลอดขอบเลยฮะ2-3 วันครั้งหนึ่งให้ทางระบบน้ำเลย
อ๋อฮะฮะ
ครับ สาเหตุที่ต้องให้น้ำทางสายน้ำหยดเนี่ยเพราะว่าเรา ดูแล้วถ้าเบื่อเป็นสปริงเกอร์เนี่ยความชื้นในอากาศเดิมเขาสูงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับระเหย
ถ้าเบื่อ ถ้าใช่
เดี๋ยวน้ำหยดนี้ได้แน่นอนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ท่านผู้ชมครับสภาพดินตรงนี้นะฮะผมมองออกเลยเพราะต้องดูข้างนอกนะฮะโอ้โหดินนี่นะครับไม่น่าที่จะปลูกผักได้เลยนะฮะดินแข็งกระด้างนะครับแล้วก็แทบที่จะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางคุณนุ้ยบอกว่าสมมากนะฮะจากสภาพพื้นที่เดิมนะเมื่อมีการดำเนินการแล้วก็ปรับสภาพดินแล้วก็การปรับสภาพดินเสร็จใช่ไหมครับก็จัดระบบน้ำเลย
ใช่ เยอะเยอะ <laughs> ครับใช่
นะครับแล้วก็เลือกมาปลูกการปลูกผักเนี่ยที่เลือกผัก 4-5 ชนิดที่เป็นผักสลัดเนี่ย เขาคิดว่าลงทุนขนาดนี้ถ้าปลูกผักคะน้าผักกวางตุ้งไอ้ผักบุ้งเหมือนกับเกษตรกรทั่วไปคงจะไม่ไหวใช่ไหม
ไม่คง <laughs> ครับ ครับใช่
ก็เลยต้องการในการที่จะปลูกผักที่มีราคาค่อนข้างจะสูง
ราคาหน่อยใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เหมาะกับสภาพที่เราสามารถปรับปรุงได้
ครับ ครับใช่
ประเด็นที่แรกก็คือว่าพันธุ์ผักที่ วิธีการเนี่ยเพาะกล้าเองใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับตอนนี้ที่ลองนี่ก็คือเอาเมล็ดพันธุ์ผักจากในท้องตลาดเลยที่เราลอง พันธุ์ทั้งหลายที่เป็นผักตลาดใช่ใช่เอามาลองเลยแล้วฮะแล้วก็
ที่มีกันอยู่หาได้ง่ายๆ ครับ ครับ
ตัวไหนที่ใช้ได้เราก็จะค่อยๆทยอยเปลี่ยนมาใช้
เพราะว่าราคาแพงไหมเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยแพงไหมครับ
เมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในใช่ ใช่ ช่วงหลังๆนี้ไม่แพงนะผมจากเดิมผมใช้เมล็ดเคลือบทั้งหมดเลยนะฮะ
เออฮะ
ตอนนี้เริ่ม คนงานที่ทำเนี่ยก็เริ่มนะได้ความรู้เข้าไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มเพาะเมล็ดเปลือยได้แล้ว
นั่นนะฮะนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าคำถามเมื่อกี้ก็มีถามเมล็ดพันธุ์ผักแพงไหมถ้าเป็นเมล็ดเคลือบนะฮะเพื่อที่จะช่วยในการที่จะมีคือการเคลือบเนี่ยมันก็มีสารนะฮะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปุ๋ยด้วยเขาเรียกว่าออกมาเพาะปั๊บมันก็ช่วย slow release
นะฮะก็เริ่มค่อยๆ อ๋อช่วยโตขึ้นนะฮะ
และบางครั้งก็เป็นการป้องกันโรคที่ติดมากับเมล็ดนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเราปรับสภาพเอาไว้ได้นะมันก็ไม่มีปัญหานะครับก็เลยมาเป็นสีตัวนี้ปลูก4อย่าง
ตอนนี้
มี red oak
มีหกอย่างฮะ
6อย่างนะฮะมีอะไรบ้างครับ
มี green oak red oak red coral
ฮะ
cos
cos
แล้วก็จะมี iceberg
iceberg ด้วยนะฮะ
iceberg อยู่ทางนู้นนะฮะเป็น fillet iceberg แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
ครับผมครับ อ๋อฮะ
rocket
แล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยก็ให้ทางระบบน้ำเลยฮะ ครับ
มีบางครั้งก็มีฉีดเหมือนกันเพื่อที่จะให้ทางใบในช่วงที่หน้าฝนที่ พวก Corynespora พวกตากบทั้งหลายเนี่ยระบาด
อืม ครับ
ซึ่งช่วงที่ผ่านมาหลังมีนาเนี่ยเราเจอเหมือนกัน นะก็ไปปรึกษา
อืม
ทางกำแพงแสนนะดร.จิรเดชบอกว่า มันไม่ใช่ Cercop ไม่ใช่ตากบ มันเป็นอีกเชื้อหนึ่ง
เป็นแบคทีเรียหรือว่าเป็นเชื้อราเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อราฮะ แต่มันเป็นชื่อไม่ใช่ Cercospora มันเป็น Corynespora
นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งประเด็นเรื่องของการผมเจอปัญหาเหมือนกันนะคุณนุ้ยฮะแต่ว่าผมแก้ปัญหาโดยผมใช้ ซิลิคอนผง
อ๋อ
นะตอนแรกไม่อยู่ฮะพอผมไปเอากรดซิลิคอนผงเข้ามาเนี่ยฮะของ เครือบริษัทพุทธิโคจำกัดอะกรดซิลิคอนผงนะฮะช่วยทำให้หนึ่งนะครับลำต้นรากใบแข็งแรงมาก
ครับ อ๋อเชื้อโรคเข้ายาก
นะฮะอันที่สองคือสร้างเซลล์
ครับ
ความแข็งแรงเนี่ยนะของทางด้านใบนะฮะ
ครับ
นะมี ความแข็งแรงต้านทาน นะครับต่อการที่จะเข้าถูกทำลายโดยเชื้อพวกนี้ฮะ
อืมฮะ
ปรากฏว่าผมเพิ่งใช้มาสัก3 เดือนเนี่ยได้ผลเลยฮะ
โอ้ยอดเลย
ปัญหาในเรื่องของการที่เป็นพวกเชื้อรานะฮะแล้วก็เป็นพวกเชื้อราสเตอรอยด์ก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
วันนี้แทบจะไม่มีเลย
แสดงว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
อินเดียทานแต่อันนี้ก็เป็น
ครับ
อินทรีย์นะฮะ
นะฮะครับ
มันเป็นพวก แร่ที่อยู่ในรูปของการเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็คือในลักษณะที่เป็นธาตุละเอียดนะฮะอยู่ในรูปที่พืชดูดไปใช้ได้
เออดี
อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับในส่วนที่สองครับอยากจะถามว่าขายที่ไหนครับเนี่ยคุณนุ้ยครับ
ตอนนี้ ตลาด มีฝ่ายตลาดจัดการนะฮะ ก็เท่าที่ทราบนี่ก็จะมีเป็นร้านอาหาร
ครับ
ในเขตกรุงเทพชั้นในเกือบทั้งหมดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่นะลงทุนขนาดนี้นะความพยายามมากเลยนะครับจนได้ผักคุณภาพอย่างนี้นะฮะหนึ่งก็คือผักสดสวยมากนะฮะได้ทั้งขนาดนะได้ทั้งคุณภาพ และก็ปลอดภัยด้วยนะก็คือการไม่ใช้พวกเคมีทั้งหลายทั้งปวงนะฮะแล้วก็ประการที่สองก็คืออยากจะเรียนคุณนุ้ยนิดหนึ่งเขาว่าออร์แกนิกนี่นะครับดินเนี่ยมีอยู่นะหนึ่งไม่ได้ใช้เมล็ด
ครับใช่
GMO นะครับสองไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาเคมี
ครับ
นะครับสารกำจัดศัตรูพืชนะฮะที่เป็นการวิเคราะห์จากกำจัดเคมี
ไม่ใช่
ประเด็นเดียวคือว่า เป็นอินทรีย์นะมันจะมีต่างกับไร้สารอย่างเดียวคือ พื้นที่ที่จะปลูกผัก นะ3 ปีนี่นะครับจะต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่ปลูกพืชอื่นเนี่ยไม่มีเคมีตกค้างอยู่
โอ้ โหนี่20 กว่าปีเลยฮะ
นั่นนะฮะอย่างนี้นักพิสูจน์ได้นะครับว่า3 ปีไม่ปลูกเลย
<laughs> ครับ
ถือว่าถึงไม่จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกเคมีมาก่อนแต่3 ปีนี้มันย่อยสลายมาแล้วไอ้พวกเคมี
ครับครับ
ตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นอินทรีย์ชีวภาพเนี่ยก็คือ ปุ๋ยซิลิคอนผงนะฮะ
ครับ
จะช่วยทำให้นะการรับกระจายของรากดีขึ้นเพราะนี่โดนลงดินเนี่ยฮะ
ครับ
อันที่สองก็คือการทำให้ลำต้นแข็งแรงนะฮะทรายซึมของผักที่แข็งแรงมากมีส่วนที่ทำให้การระบาดของศัตรูพืชซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเราไม่ใช้เคมีไง
ครับ
นะมีความทนทานแข็งแรงต้านทานได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้ใช้เองท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอะไรที่มาแล้วมีความสุขมากนะฮะที่ได้เห็นเกษตรกรนะครับซึ่งมีความคิดมีความอ่านแล้วก็ต้องการทำเกษตรนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณนุ้ยมากนะครับ
ครับ
คุณนุ้ยมีอะไรจะฝากไปยังท่านพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมบ้างไหมครับเชิญนะครับ
ก็ จริงๆแล้ว บ้านประเทศเราเนี่ย ใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีกันมากเหลือเกินแล้วปุ๋ยเคมีมันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้นะฮะเยอะมากเลยฮะ
ครับครับ
ฉะนั้น ก็ขอฝากไว้ว่ายังไงก็ช่วยๆกันอุดหนุนเกษตรอินทรีย์ในบ้านเราดีกว่านะฮะ
ครับ ผมต้องขอขอบพระคุณเครือบริษัทฟุตติกรุ๊ปจำกัดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้ให้โอกาสนะครับแก่กับผมเองนะซึ่งอดีตก็เป็นข้าราชการ นะฮะแล้วก็อยู่สายเกษตรนะมาทำเกษตร แล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับคุณกฤษณพันธ์นะหรือคุณนุ้ยเจ้าของผู้จัดการนะครับ ไบโอฟาร์มนะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกทำให้เราสามารถได้เห็นภาพอีกมุมหนึ่งของการเกษตรประเทศไทยที่พัฒนาไปจนถึงสามารถสร้าง ผักที่มีคุณภาพนะครับ แข่งขันกับการนำเข้าได้เป็นอย่างดีก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับ ได้ช่วยกรุณาอุดหนุนสินค้าเกษตรไทยนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้อยู่ได้นะครับลดการนำเข้าและก็ให้เกษตรไทยนะครับเป็นอาชีพที่ยั่งยืนคู่กับประเทศไทยต่อไปครับขอขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ทำการปลูกผักกระเฉดจนสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ และก็หมดหนี้หมดสินเกษตรกรท่านนี้มีวิธีการอย่างไรนะคะเดี๋ยวกิพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับคุณทองดีค่ะ เรื่องของการทำผักกระเฉดเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหนี้มีสินเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
ค่ะ อยากให้เล่าตรงนี้นิดนึงว่าเกิดจากอะไรแล้วก็สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้อย่างไรคะ
ครับก็ตอนแรกคือเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ก็คือสมัยก่อนเขาเลี้ยงกุ้งกัน
ค่ะ
เลี้ยงกุ้งเขาเห็นเขาเลี้ยงกุ้งได้ดีเราก็อยากมาเลี้ยงบ้างโดยที่เราก็ไม่มีประสบการณ์ ก็มาลงทุนเลี้ยงตรงที่เราทำผักกระเฉดปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ เกิดประสบปัญหาคือเราเลี้ยงแล้วไม่ได้ผลแล้วอาจจะเป็นช่วงขาลงด้วย
ค่ะ
ก็มีการขาดทุน เป็นเงินเกือบล้านบาทเหมือนกันครับคิดเป็นตัวเงินออกมาแล้วก็ทำให้เรา
ค่ะ
ไม่มีแต่หนี้สินเงินที่มีอยู่ที่หยิบยืมเข้ามาที่กู้เข้ามาก็คือมาจมอยู่ตรงนั้นหมด
การที่จะทำการปลูกผักกระเฉดเริ่มต้นเลยนะคะที่เกษตรกรอยากจะเริ่มทำเนี่ยจะต้องทำยังไงก่อนคะ
อ๋อครับ ก็ จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นบ่อเก่า ที่เขาใช้เลี้ยงกุ้งมาก่อนเราก็ใช้ตรงนี้เป็นการพัฒนาแล้วก็ปรับเพียงแต่ว่าเราดึงน้ำออกให้แห้งเลยนะฮะให้น้ำในบ่อแห้ง
ค่ะ ค่ะ
ดึงให้แห้งแล้วก็คือตากไว้สัก1 สัปดาห์ หลังจากนั้นเราดึงน้ำเข้าไปให้อยู่ในระดับ แค่ระดับเอวเราเนี่ยนะฮะประมาณเอวเรา
ประมาณเอวค่ะ
แล้วเราก็ปักไม้เป็นลักษณะแบบนี้ฮะเราก็ปลูกเป็นแถวๆอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเราปลูกยาวไปชนฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือแหนมันเยอะเกินถ้าแหนเยอะเกินผักไม่แตกครับ
ค่ะ อืม
ผักไม่แตกข้อก็สั้น เพราะฉะนั้นพอเราตัดเสร็จเนี่ยเราต้องปาดแหนปาดแหนทีนี้เราก็ใช้สวิงนี่โยนขึ้นมาขอบบ่อ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเปลืองเวลาและเปลืองแรงงานที่เราจะเสียเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมาคิดใหม่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราลองเอาผ้าเขียวๆเนี่ย ขวางคนละซีกบ่อคนละครึ่งฝั่งนู้นเราปล่อยปลาไป
ค่ะ
พอเราปาดแหนไปพอแหนมันเกิดเราก็ปาดแหนเอาโยนข้ามไปให้ปลาหรือเราเปิดผ้ากดผ้าลงก็ได้แล้วดันลงไปให้แหนให้ปลากินครับ
ค่ะ เรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน
สำคัญมากเลยครับ
ค่ะตรงนี้ให้ปุ๋ยอะไรแล้วก็ให้ช่วงไหนบ้างคะ
ครับเมื่อก่อนก็ใช้ปุ๋ยท้องนาทั่วไป คือพอเราใช้แล้วเนี่ยผลผลิตมันได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
ผลผลิตได้ไม่เต็มที่ผมก็เลย เห็นในทีวี แล้วก็มีการโฆษณาเรื่องกรดซิลิคอนผมก็สนใจเพราะว่ามันช่วยโรครากเน่า
ค่ะ
ผมก็เลยหันมา เรื่องลองมาทดลองใช้ดูกรดซิลิคอน
ค่ะ
ปรากฏว่าได้ผลครับแล้วทำให้ยืดอายุของผักได้มากทีเดียวครับและผลผลิตก็เพิ่มขึ้น จากที่เราเคยตัดได้ใส่ปุ๋ยไป1ลูกเนี่ยฮะถ้าปุ๋ยธรรมดาทั่วไปเนี่ย1ลูกสามารถตัดได้ถึง400กรัมประมาณ400กรัมแต่
หมายถึงว่ากรรมที่เราเอาไปขายเนี่ย
กรัมที่เราเอาไปขายเนี่ยครับ จะตัดได้ประมาณ400กรัมแต่พอเราใช้ปุ๋ย สูตร18 12 6ที่มีกรดซิลิคอนใส่เข้าไปมันได้เท่าตัวเลยครับ
ค่ะ
จากเคยได้400เนี่ยมันขึ้นไป600ถึง800กรัมถึง 1,000 กรัม ต่อปุ๋ย1ลูกนะครับ
ปุ๋ยหนึ่งลูกนี้ใช้ได้ทั้งบ่อเลยเหรอ
ใช้ได้ทั้งบ่อครับคือจะหว่านไปหว่านเราดูที่ผักถ้าผักหนาเราก็หว่านเยอะหน่อยกำเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผักบางเราก็กำน้อยหน่อยประมาณ1กำมือต่อ1กอนะครับหว่านลงไปที่กอมันครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันจะลงไปที่ ตกลงไปที่เกาะที่รากของผักนะฮะ
ค่ะ
รากมันจะเกาะมันจะดูดซึมซับตรงนี้อีกส่วนหนึ่งมันจะตกลงไปในน้ำมันก็กระจายไปในน้ำฮะมันก็ช่วยเป็น ช่วยทำให้ มีปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาในน้ำนะครับมันจะมีปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาในน้ำ
ตัวนี้เรื่องของกรดซิลิคอนเนี่ยคุณทองดีคิดว่ามันช่วยอะไรกับเรื่องของการปลูกผักกระเฉดได้บ้างคะ
โอ้ช่วยได้เยอะทีเดียวเลยครับเรื่องของ โรครากเน่า ตัวนี้ช่วยได้มากทีเดียวเลยเพราะว่าหลังจากที่เราใช้มา แต่ก่อนๆที่ไม่ได้ใช้กรดซิลิคอนเนี่ย
ค่ะ
จะพบปัญหาแบบนี้มาประจำคือโรครากเน่าแล้วอายุของผักอยู่ไม่นานครับอยู่ได้ อย่างเราปลูกปกติทั่วไปเนี่ยอยู่แค่4 เดือน
ค่ะ
2-4 เดือนเนี่ยจะต้องรื้อทิ้งแล้วครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย6-8 เดือน
อืม
บางครั้งถ้าเราตัดแล้วแต่งไปด้วยในตัวนี้เนี่ยมันเป็นปีก็อยู่ได้ครับสำคัญที่สุดคือการตัดแต่ง เราตัดไปด้วยเราแต่งไปด้วยให้ไม่ให้ผักมันหนาแน่นครับถ้าผักมันหนาแน่นมันจะไม่ค่อยออกยอด
อืม
ครับ
ข้างล่างเนี่ยในเรื่องของบ่อผักกระเฉดตรงนี้สามารถที่จะสร้างรายได้อีกทางหนึ่งก็คือการเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมคะ
เลี้ยงปลาครับแน่นอนครับอย่างผักกระเฉดเราเนี่ย เราจะไม่ปล่อยพวกปลากินพืชลงไปจะเป็นพวกปลาดุก
ค่ะ
ส่วนที่เราจะเลี้ยงที่เป็นปลานิล ปลายี่สกปลาตะเพียนอะไรต่างๆเราจะใช้ผ้าเขียวๆ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยปลาซีกนู้น
แล้วเรื่องของการนำกรดซิลิคอนเข้ามาใช้กับผักกระเฉดแล้วก็มีปลาอยู่ในน้ำด้วยมัน เป็นอันตรายต่อกันไหมคะ
โอ้ไม่ ครั้งแรกผมคิดว่ามันมีกลัวจะมีผลเหมือนกันครับแต่พอใช้ไปแล้วเอามารู้จาก การใช้ของปุ๋ยเนี่ยกรดซิลิคอนเนี่ยมันช่วยทำให้น้ำนี่มีออกซิเจนในความคิดของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนมันมีออกซิเจนของมันอยู่ตลอดเวลา น้ำมันจะเขียวเพราะปลาส่วนใหญ่จะชอบน้ำเขียวๆ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นผลดีไปกับ ที่เราใช้เหมือนเราใช้กับผักกระเฉด ไปได้ผลดีกับปลาอีกเท่ากับ2 ต่อ
อืมแล้วการปลูกผักกระเฉดตรงนี้อยากจะฝากบอกเกษตรกรที่สนใจอยากเกิดความท้อแท้ทำอะไรก็ไม่ได้ผล เป็นหนี้เป็นสินอย่างที่คุณทองดีเคยเป็นเนี่ยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินตรงนี้ได้เนี่ยอยากฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับถ้าใครที่มีบ่ออย่างนี้นะครับที่เคยเลี้ยงกุ้ง แล้วเคยประสบปัญหามีหนี้มีสินนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรทุกท่านเข้ามา หันลองมาปลูกผักกระเฉดแล้วก็ใช้ ทำอย่าง พ่อหลวงของเราแนะนำว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้จริงๆครับอยากเชิญชวนให้เข้ามาทำผักกระเฉดกันท่านใดสนใจอยากจะมาเรียนรู้ก็ยินดีให้ความรู้ตรงนี้
ค่ะ
โดยไม่ได้ คือให้ความรู้ทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ เริ่มปลูกจนเก็บได้แม้กระทั่งเรื่องการตลาดจะแนะนำให้หมดเลยโดยที่ คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพียงแต่มาดูการทำงานแล้วก็มาศึกษาดูเอาครับจะบอก วิธีการทำให้ครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือประสบการณ์ตรงจากเกษตรกรคนเก่งของเราในวันนี้นะคะที่สามารถที่จะลองผิดลองถูกจากที่มีหนี้สินเป็นล้านนะคะสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินให้กับตัวเองได้แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลี้ยงครอบครัวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของการทำผักกระเฉดนะคะก็สามารถที่จะติดต่อคุณทองดีได้โดยตรงคุณทองดีแอบกระซิบเมื่อกี้นะคะบอกว่าไม่ห่วงเลยเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาศึกษาดูงานได้ใช่ไหมคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ